Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ฉลองครบรอบ 5 ปีเว็บไซต์ฝึกทักษะวิชาชีพของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง กระทรวงต่างประเทศจัดแจกรางวัลให้แก่การแข่งขันวิดีโอสั้น สถานีบริการเกาสงสำนักตรวจคนเข้าเมืองแบ่งปันเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ นิทรรศการวัฒนธรรมอาเซียนผู้ชนะรับรางวัลซอสเครื่องปรุงอาหาร ฉลองครบรอบ 5 ปีเว็บไซต์ฝึกทักษะวิชาชีพของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อที่จะสนับสนุนข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตให้แก่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ เว็บไซต์ฝึกทักษะวิชาชีพสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นเวลากว่า 5 ปีแล้ว นับตั้งแต่ปี 2016 โดยมีกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีในชื่อว่า พลังคลื่นลูกใหม่เชื่อมโยงใยด้วยความรัก ย้อนรำลึกเรื่องราวการเจริญเติบโตไปด้วยกันระหว่างเว็บไซต์กับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ กระทรวงต่างประเทศจัดแจกรางวัลให้แก่การแข่งขันวิดีโอสั้น กระทรวงต่างประเทศจัดกิจกรรมการแข่งขันคลิปวิดีโอสั้น กระแสการเดินทางสู่ไต้หวัน รุ่นที่ 7 โดยได้จัดงานมอบรางวัลขึ้นล่าสุดนี้ โดยวิดีโอสั้นประจำปีนี้แบ่งเป็นรางวัลความคิดสร้างสรรค์สำหรับวิดีโอความยาว 3 นาที และรางวัลเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ความยาว 1 นาที มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 200 ผลงาน โดยนอกเหนือจากมีผู้เข้าร่วมที่มาจากภายในประเทศแล้ว ยังมีชาวต่างชาติกว่าอีก 12 ประเทศ รวมทั้งสิ้น 20 รางวัล และรางวัลที่ 1 2 รางวัล รวมทั้งสิ้นเป็นมูลค่ากว่า 930,000 ดอลลาร์ไต้หวัน สถานีบริการเกาสงสำนักตรวจคนเข้าเมืองแบ่งปันเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ สถานีบริการที่ 1 เมืองเกาสง จัดกิจกรรมการศึกษาในครอบครัวของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ โดยชวนนายแพทย์ลีเจ้าเหรินมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหารที่ดีต่อร่างกาย โดยนายแพทย์หลีเจ้าเหรินได้ให้ความรู้ถึงการรับประทานอาหารและการบำรุงร่างกายให้แข็งแรงในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว สารอาหาร การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ พร้อมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพ นิทรรศการวัฒนธรรมอาเซียน ผู้ชนะรับรางวัลซอสเครื่องปรุงอาหาร Let's Echo ใช้พื้นที่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศไทยเป็นพื้นที่ในการทำงานภาคสนาม โดยปัจจุบันกิจกรรมโร่เจ้าฟ่าน สารพันวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นไต้หวันและเอเชีย ที่ได้วางแผนไว้ก็ได้ถูกจัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภายในงานผู้เข้าชมจะได้สัมผัสประสบการณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นที่โดดเด่น โดยผู้เข้าชมจะค้นหาเรื่องราวต่างๆ และนำมาแลกเป็นซองเครื่องปรุงอาหารได้